สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ กับเวลา เที่ยงครึ่งนะฮะ <laughs> เพิ่งได้ออกจากบ้านครับ อ่าสวัสดีนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่อง YouTube นะครับก็เก่งเกิดมาซ่อมนะครับผม กับการขับรถ กระบะมินิทรัคนะฮะ ตรงฟง ไปสารคามนะ มหาสารคามนี่ครับ โอ้โห ไม้นี่ไปอย่างไวน้ำมันนี่เติมมาเต็มถัง ความร้อนก็ปกติครับ ออกมาตอนนี้อยู่แถวแถวเส้นทางเลียบคลองนะครับหนองเสือ อ่าหนองเสือนะครับคลองสิบธัญบุรี หนองแคนะฮะตัดผ่านหนองเสือนะครับ ก็จะมีปั๊มน้ำมันนะ พี ที ปั๊มน้ำมัน พี ที นี่ เป็นปั๊มที่เยอะมาก อัตราเร่งแซงนี่สุดยอด เรื่องลุ้นนี่ไม่ต้องห่วง ลุ้นตัวโก่งขณะการแซง <laughs> แรงแบบไม่มีขีดจำกัดแรงแบบเมื่อไหร่ไม่รู้เมื่อไหร่มันจะแรง บูทก็ไม่ขึ้นครับเพราะว่าไม่มีเทอร์โบ ตอนเมื่อกี้ได้แซงเกียร์สี่ พอขึ้นเกียร์ห้าแล้วก็ความร้อนก็ยังโอเคนะครับความร้อนเดี๋ยวเอากระดาษออกก่อนแม่ น้ำมันเครื่องคัตตอน สิบ ดับเบิลยู สี่สิบ ของดีครับ กับน้ำยาหล่อเย็นของโตโยต้า น้ำมันเกียร์นี่ก็จะเป็นคัตตอน เกียร์เฟืองท้ายนะครับ พวงมาลัยไฟฟ้าครับหนักนิดนึงมันจะตึงๆมือนิดๆนะ มันจะไม่พลิ้วไม่มันแบบมันจะไม่ไม่พลิ้วนะครับเพราะว่า อ่าตั้งค่าของกล่องให้มันหนักประมาณนี้ครับ เพราะว่าสัญญาณความเร็วกับ กล่องพวงมาลัยไฟฟ้าสัญญาณคนละแบบครับ อ่าสั่งกล่องแล้วไม่มีขายครับ แล้วก็คนทำป่วยครับโควิด คนทำกล่องนะครับก็เลยไม่ได้ใส่ตั้งแต่นั้นมา แต่เขาปรับอ่าเขาทำให้อีกร้านหนึ่งทำอ่าหลอกความเร็วไว้ในกล่องเลยนะครับ ตั้งค่าไว้ตายตัว ก็เลยแบบมันจะตึงๆนิดๆนะครับตึงๆนิดๆคือปล่อยปล่อยพวงมาลัยนี่แม่งแบบ มันจะล็อกอยู่มันตรงกลางวิ่งยาวๆเลยนะครับมันจะไม่เฟ้งฟ้างมันจะไม่หลงเหลงนะฮะมันจะแบบค่อนข้างจะเนี่ยหนืดๆนิดนึงนะครับมันจะหนืดๆหน่อย มันจะหนืดๆหน่อย แต่ก็เบาครับ ถือว่าเบา control ได้ จอดอยู่เฉยๆนี่ปั่นเลี้ยวนี่ง่ายสบายครับ แล้วก็ ล้างรถ แม็ก ยางเงาๆครับล้างเสร็จวิ่งครับนี่ฟ้าก็เริ่มจะมืดมัวอีกแล้ว โอ้ยแซงรถก่อนปุ๊บปุ๊บ เป็นการเหยียบที่ ลุ้นระทึก นี่ถ้ารถสวนมานี่ ขับไม่ได้นะครับต้องขับตามสิบล้อ เนี่ยครับมันปล่อยพวงมาลัยขับ ขนาดโค้งๆงี้นะครับเนี่ยปล่อยพวงมาลัยขับ มันก็ไปของมันเฉยเลยนะครับ ทางไม่ค่อยดีครับเส้นนี้ มันทางถนนเลียบคลองนะฮะทางจะทรุด อ่าทางจะยุบบ้างอะไรบ้างเป็นลูกคลื่นบ้างนะครับเส้นอ่าคลองสิบ หนองเสือหนองแคนะครับ นี่ครับ ดูนะครับโอ้โหนี่ครับ ฮึมฮึมฮึม เนี่ย มีถนนปูนนะต้องเอากรวยมากั้นเออ ถนนเลียบคลองนี่ถ้าเกิดน้ำไม่มีนี่ น้ำไม่มีเวลาน้ำไม่มีนี่ถนนทรุดเลยนะครับ ถ้าเป็นถนนเลียบคลองอ่ะเนี่ยทุกที่เลยนะครับทุกคลองเลยจะเหมือนกันเลย ทำไปเท่าไหร่ก็ทรุดถนนขาดบ้างอะไรบ้างนะฮะ ไปก็ แต่คันนี้ก็ถือว่านิ่มครับ เพราะว่าเสี่ยท็อปได้ถอด แหนบออกนะฮะ ได้ถอดแหนบหลังออกครับ อันนี้ข้างหลังนี่นิ่มเลยฮะวิ่งนิ่มสบายเลยครับ โอ้เอ๋นี่ครับ เจอเครื่องพันสามแสงครับ แก๊สก็เหลือแค่นี้แก๊ส แก๊สเหลือเม็ดเดียวนะผมจะลองเนี่ยเม็ดเดียวเนี่ยจากบ้านมาจะถึงหนองแคไหม มันก็ยังวิ่งออกดีอะไรดีนะครับแก๊ส อ่าน้ำมันนี่เพิ่งเติมมาจากบ้านนะบางจาก เต็มอ่าเติมมาหนึ่งพันบาท ลิตรละสามสามสิบเก้าบาท โอ้ อย่าเด้ออย่าเด้ออย่ามาเด้ออย่าเพิ่งออกเด้อพี่น้องเด้อ อ่า stop โอ้โอเค thank you โอ้รถสวยๆครับ ยาง โอ้แค่รถพ่วงนี่ เปลี่ยนยางนี่ก็สุดยอดแล้ว เขาหมุนเวียนยางกันยังไงนะรถพ่วงเวลาเขาเปลี่ยนยาง เขาหมุนเวียนยางกันยังไงเนี่ย นี่ครับ เนี่ย บันไดก็มีขายนี่ตอนนี้ก็อยู่อำเภอ หนองเสือครับหนองเสือ อำเภอหนองเสือนี่ก็คือเป็นอำเภอ แล้วก็เป็นโรงเรียน โรงเรียนที่ผมเรียนจบมัธยม ปีที่สามนะครับ จบมสามฮะ โรงเรียนหนองเสือวิทยาคมนะครับ ก็ ไกลครับเวลาจะมาเรียนแต่ละวันนี่ไกลมากเลย โบกรถครับแต่มันสนุกที่ว่า ตอนเช้าก็รอรถเมล์ขึ้นมาลงปากคลองสิบ แล้วก็จากปากคลองสิบนี่ขึ้นก็มีรถเมล์นะฮะแต่เขาเรียกรถเมล์แบบหวานเย็น อาจถ้ามาไม่ทันเจ็ดโมงนี่ก็คืออาจจะเข้าโรงเรียนสายนะครับ พอมาไม่ทันรถกันยังไงฮะโบกรถครับโบกรถก็มีรถกระบงรถกระบะอันนี้โรงพยาบาลหนองเสือนะครับ ก็จะมีแต่พวกรถกระบะนะครับเขาก็จะจอดรับไปส่งที่โรงเรียน ก็จะเป็นแบบนี้มาสามปีนะครับสำหรับการเรียนมัธยมกับโรงเรียนหนองเสือวิทยาคม สมัยนั้นนี่ ไปสอบเรียนโรงเรียน ธัญญะนะครับ ของหก อ่าไม่ได้ครับ เต็ม ก็เลยมาได้มาเรียนหนองเสือครับแต่ แต่ผมว่าตอนที่มามันก็ ดูแบบมันไกลอะครับพอเราอยู่อยู่ไปเออมันดีกว่าครับ มันดีที่ว่าเรียนสบายฮะอากาศเย็น ร่มรื่น ไม่เหมือนธัญญานะครับธัญญานี่มีแต่ตึกครับมีแต่อาคารโรงเรียนนะฮะแล้วก็ถนน แต่ถ้าโรงเรียนหนองเสือวิทยาคมนี่ เข้าไปนี่มีแต่ต้นไม้ฮะรอบ รอบรอบโรงเรียนนะคงอาคารนี่ต้นไม้ใหญ่เรียนสบายครับโอ้ย สามปีนี่เพลินเลย คือสนุกกับการเรียนมาก แล้วก็ โบกรถครับเวลาออกจากโรงเรียนหนองเสือมาก็ต้องเดินออกมาถึงถนนใหญ่เส้นนี้นะครับเพราะโรงเรียนอยู่เข้าไปข้างในคลอง ข้ามสะพานเข้าไปข้างในประมาณสักกิโลนึงครับ แล้วก็เดินออกมานะครับแล้วก็มายืนรวมเป็นเกาะกลุ่ม ก็โบกรถออกไปอย่างเงี้ยครับโบกรถออกไปปากคลอง ถ้ามีรถเมล์ก็ขึ้นรถเมล์ครับถ้าไม่มีรถเมล์ก็โบกรถครับ อ่าคนเขาก็จะรับคนที่พื้นที่เนี่ยเขาก็จะรับอ่าอาศัยออกไปนะครับ ก็เป็นอย่างนี้มาสามปี ตอนเรียนนี่โอ้สนุกครับโอ้สนุกกว่าธัญญาอีก <laughs> โรงเรียนธัญรัตน์นี่ยังสนุกไม่เท่ากับตอนเรียนโรงเรียนหนองเสือเลยครับ เข้าคงเข้าค่ายก็เข้าอยู่ในโรงเรียนนะครับ ยังสนุกอ่ะ เนี่ยครับเป็นอดีตนะฮะสำหรับชีวิต กับการเรียนของผมนะครับ เริ่มต้นการเรียนด้วย อ่า เด็กโรงเรียนวัดนะครับ วัดอยิการามนะฮะโรงเรียนวัดอยิการามนะครับ จบมาก็ ปีอะไรนะ สองห้า สองหกเจ็ดสองแปดก็ น่าจะสองหกนะครับจบมาแล้วก็มาเรียนมัธยมที่โรงเรียนหนองเสือวิทยาคมนะครับ สามปีนะครับไม่ได้ต่อมหกนะฮะ ไม่ได้ต่อไม่ได้ต่อสี่ห้าหกนะครับ แล้วก็ จากหนองเสือก็ไปเรียน อ่าเทคโนโลยีปทุมธานีครับโรงเรียนเทคโนปทุมนะครับเมื่อก่อนมันเป็นโรงเรียนนะครับมันไม่ใช่เป็นวิทยาลัย วิทยาลัยนี่มาทีหลังนะฮะ รุ่นปีสองห้าสามสิบห้านะครับ จบปีสามแปดนะครับแต่ผมเรียนไม่จบแล้วครับผมเกเรครับ ตีรางฟันแทงครับทุกวัน ยกพวกตีกันก็บ่อย ก็เรียนไม่จบครับแต่ได้ไปทำงานอยู่โตโยต้า หลายปีอยู่เพราะว่าตอนฝึกงาน พอช่วงฝึกงานเนี่ย พอเราฝึกงานแล้วเอ้ยเรามันรู้สึกว่ามันชอบแล้วก็มันได้ความรู้เยอะกว่าตอนที่เราเรียน ผมก็เลยไม่ไปเรียนเลยผมก็ทำในงานจนแบบว่า เขาบอกว่าเลยฝึกงานแล้วไม่กลับไปเรียนเหรอผมบอกไม่กลับไปเรียนแล้วผมอยากทำอยู่กับศูนย์ครับ ผู้จัดการเขาก็เล็งเห็นความตั้งใจนะครับเขาก็เลยรับเราไว้แต่เงินเดือนเราก็น้อยนะครับ เงินเดือนเราก็น้อยเพราะเราไม่มีวุฒินะครับผมก็ทำศูนย์โตโยต้ามาตลอดนะครับ แล้วก็กลับไปเรียนใหม่ กลับไปเรียนใหม่ก็จบปวชนะครับต่อปวสก็ไม่จบครับ <laughs> ไม่จบฮะ ก็ออกมา ทำงานโตโยต้าเหมือนเดิมไปไปมาๆครับ แล้วก็ ลาออกจากโตโยต้าก็ไปเกณฑ์ทหารนะครับ เกณฑ์ทหารสองปีนะครับไม่ได้จับใบดำใบแดงครับสมัครเข้าผมไม่ชอบการรอคอย อ่าหัวหน้าเขาก็เสียดายครับ ที่เราไม่ได้ไม่ไม่ได้จับใบดำใบแดงนะครับ แต่พ่อก็ดีใจครับพ่อแม่ดีใจนะลูกได้เป็นทหาร เป็นอยู่สองปีสมัครเข้าไปนะครับ อยากจะแบบยืนแล้วให้เป็นลมมันก็ไม่เป็น เขาให้วิ่งกี่กิโลมันก็วิ่งได้นะครับตอนแรกมันก็เหมือนว่า วิ่งไม่ได้นะฮะคือเมื่อก่อน ผมจะเป็นคนอารมณ์ร้อนนะครับ อารมณ์ร้อนนี่หมายถึงว่าเวลาทะเลาะกับใคร เวลาไปตีกับใครนี่ถ้าเพื่อนโดนตีมานี่ ผมชอบไปเอาคืนคนเดียวครับ ผมชอบไปเอาคืนแทนเพื่อนคนเดียวนะครับเพราะว่า ผมไม่ชอบพูดเยอะ แอบไปคนเดียวไม่อยากให้เพื่อนเดือดร้อนผมก็ไปตีชาวบ้านเขาคนเดียวนะครับไปตีคู่อริ ตอนดึกๆผมก็ไปดักตีมันแล้วก็ผมก็กลับ <laughs> เป็นอย่างนั้นนะครับผมเมื่อก่อนผมเป็นคนไม่ค่อยพูดไม่ค่อยจานะครับยิ้มอย่างเดียวครับ มีรถกระบะขับตั้งแต่วัยรุ่นนะครับ มอเตอร์ไซค์นี่พ่อไม่ให้ขับเลยนะครับ เพราะว่าถ้าขับมอเตอร์ไซค์ก็แกก็จะตัดพ่อตัดลูกเลย แต่ขับรถยนต์นี่ ชนเละเทะมาตั้งกี่รอบกี่ครั้งก็ไม่ตายสักทีพ่อก็ไม่เคยว่าอะไรนะครับ แกก็ซื้อคันใหม่มาขับ <laughs> ชนทีนึงแบบว่าต้องดัดชัสซีเปลี่ยนหัวใหม่อะไรใหม่อ่ะ ถ้าพูดถึงเรื่องอุบัติเหตุเนี่ย ผมเจอแบบเยอะมาก แต่ก็ไม่เป็นอะไรนะครับ ผมไม่ใช่แมวเก้าชีวิตนะครับ คือเวลารถมันเกิดอุบัติเหตุเนี่ย ผมจะไม่ค่อยได้หลับตาหรอก ช่วงมันใกล้จะชนผมก็จะหาทางไปมันเป็นของมันเองครับ มันก็เลยหลีกเลี่ยงเรื่องแบบว่า จากหนักให้เป็นเบาได้ เคยรถเก๋งคว่ำกลิ้งหลายตลบ ท่อประปาแตก หมดไปแสนกว่าบาทนะครับ ท่อประปาสามท่อนแสนสาม แล้วก็ผ่อนจนหมดนะครับ แล้วก็หารถคันใหม่ขับ เป็นอย่างเงี้ยมาเรื่อยนะฮะ เพราะว่าเปลี่ยนรถหลายคันมาก พังคาตีนมั่ง อุบัติเหตุบ้างอะไรบ้าง ผมก็เลยขับรถแบบไม่ค่อยได้กลัวอะไรนะครับ เวลาขับรถเร็วๆ อย่างไอ้พวกวัยรุ่นมือใหม่นะฮะ ไอ้ที่ชอบขับกันเร็วๆนะครับ เวลาผมไล่นะ ผมก็จะชอบบ่นว่า เฮ้ย มึงจะเบรกทำไมวะ เออ เอ็งไปได้ทำไมเอ็งไม่ไปวะ โอ้ยวัยรุ่น <laughs> ประมาณนะครับ ทุกวันนี้ผมก็ถ้าอยู่คนเดียวผมก็ไวมากเลยนะครับ ถ้าขับคนเดียว ขับอย่างไวฮะ แต่ก็ ไม่ได้ขับให้มันน่าเกลียดให้ชาวบ้านเขาด่านะครับ ถ้าคนเราขับรถเร็วเนี่ย ขับรถไวเนี่ย แต่ถ้าเราขับแล้ว เราขับไม่ได้หวาดเสียวนะฮะ มันก็ไปแบบว่า อ่า ตรงไหนควรถอน ตรงไหนควรยก ตรงไหนควรเกรงใจชุมชนเขา อ่า เราก็เราก็หยุดนะครับ พอโล่งๆแล้วเราก็ยัดใหม่ พอรถถ้าแข่งกันหรือว่าวิ่งกันบนท้องถนนนะ มันก็ต้องมีมารยาทกันสักนิดนึง แต่ถ้ามันเมามันจนลืมคิดไม่ออกเสียสตินะฮะ โอกาสพลาดมันจะเยอะนะครับ โอกาสพลาดจะเยอะนะฮะ เพราะว่า อ่า อย่างรถที่แต่งๆกันทุกวันเนี่ย ถ้า อยากจะขี่เร็วกันเป็นนิสัยแบบว่าความมั่นใจเยอะๆ ก็ต้องยอมลงทุนเซ็ตรถหน่อยนะครับ ให้มันดีให้มันเกาะถนนนะครับ เหมือนข่าวตอนนู้นนะเนาะ เหมือนข่าวอ่าที่มาสด้าแข่งอ่าฮอนด้า นะเห็นไหมเขาเซ็ตรถมาเนี่ยเขาเป็นคนขับรถเร็วนะครับ เขาเลยไม่กลัวอะไร เขาขับเป็นสองร้อยกว่าสามร้อยนี่ก็ยังขับแบบหน้าตาเฉยเลยนะ เพราะว่าเขามั่นใจตัวรถนะครับว่าเขาขับเป็นสองร้อยเนี่ย แล้วเขาโยนเนี่ย มันยังเอาอยู่นะครับ แต่ถ้าบางคนนี่ขับเป็นร้อยครับ นะเวลาเราขับกันเป็นร้อยๆรถทำมาใหม่ๆแบบประเภท เอ่อโหลดเตี้ยตามสไตล์ร้านเขาแต่งแถมมาให้นี่แล้วไป remap แล้วเราก็ไปขับเร็วๆนี่ระวังนะครับ มันเอารถไม่อยู่เด้อวัยรุ่น อ่าเวลาเราขับรถเร็วๆนี่ อันนี้เป็นประสบการณ์แบบของลุงเลยนะ เนี่ยลุงจะบอกเองเลยลุงเก่งเนี่ย พวกเองนี่แบบว่า รู้นะว่าเป็นวัยรุ่นอ่ะ เราก็ผ่านมาก่อนว่าวัยรุ่น แต่สมัยเรามันไม่ได้ขนาดนี้ไง เออสมัยลุงนี่มันแบบว่า อ่ามันเป็นสมัยกันแบบว่าหลังถนนกันกินกันหลังถนนนะทำรถก็ กว่าจะทำกันได้แต่ละคันนี่มันก็ใช้เงินเยอะอะมันไม่เหมือนทุกวันนี้นะ ของเล่นของแต่งโช้คอัพ ชุดแหนบสปริงอะไรนี่จับมาใส่ อันไหนที่มันไม่เหมาะกับเราเราก็ถอดออกนะ แค่เรามีเงินแค่นั้นแหละเราก็เซ็ตให้มันเข้ากับตัวเรา เวลาเราขับรถเราต้องรู้ limit รถแล้วว่าตัวเราอะรับได้แค่ไหน ถ้าเราไม่เคยขับเร็วๆแล้วเราไม่เคยหักแรงๆนะ โอกาสพลาดมันเยอะ แต่ถ้าคนเขาขับเร็วๆแล้วก็หักตัวรถแรงๆอ่ะ ให้มันโยนอ่ะบ่อยๆอ่ะ แล้วเขาจะรู้เลยว่ารถคันนี้ limit มันได้แค่ไหน อย่างถ้าคนขับรถสนาม circuit บ่อยๆ เขาจะรู้เลยนะครับว่าอ่ารถมันมันมันมีปัญหาอะไรมันได้แค่ไหน เราก็จะคุยกับช่างทีมช่างเนาะ คือคนขับนี่จะสำคัญนะครับ ถ้าคนที่เป็นมาจากในสนามแล้วเนี่ย มีเทคนิคในการขับ เวลาเขามาขับถนนจริง ๆ เนี่ย หลังถนนอย่างเงี้ย เวลาเขาไปดันเล่นเนี่ยเขาก็จะขี่แบบเฉยๆสบายๆนะ แต่ใครที่แบบไม่เคยขี่เร็วๆแล้วแบบ อ่า เขาเรียกอะไรอะเลือดลมมันสูบฉีดเป็นบางอารมณ์บางเวลาเนี่ย ถ้าเกิดพลาดขึ้นมาก็คือเอารถไม่อยู่เลยนะครับ อันนี้ไอ้ที่เราเคยเห็นในคลิปก็จะเห็นไม่บ่อยนะ ไอ้ที่เวลาแซงไปแล้วแล้วไปปาดเข้าเนี่ย แล้วมันเฟ้งคว้างไปเลยน่ะ นั่นแหละครับ ผลที่ได้มาก็อย่างนั้นแหละครับ ส่วนมากที่เห็นคลิปอย่างนั้นก็เยอะนะครับ อย่างฝนตกเนี่ย อย่างรถผมเองอ่ะ ถ้าเราเซ็ตมาดีอ่ะ เวลาฝนตกเนี่ยผมก็ขี่เป็นร้อยเลยนะครับ รถแรงอย่ากลัวฝนนะฮะขอบอก ถ้ารถแรงกลัวฝนนี่แสดงว่ารถคันนั้นใช้ไม่ได้นะครับ พอมันเจอฝนปุ๊บ มันหวิว มันหวงเหวงไปเลยนะก็คือ ยังไม่เข้าที่นะ ถ้ารถมันเข้าที่เนี่ย ต่อให้โดนฝนยังไง มันก็ไม่เป็นอะไรนะครับ มันก็เอาอยู่นะ ต่อให้วิ่งเป็นร้อยอ่ะ มันก็เอาอยู่ แต่อย่างคันเนี้ย ขี่เถอะนี่แปดสิบ ขี่เท่าก็จะเป็นสมอายุอยู่แล้ว <laughs> นะครับ เอาฝากไว้ด้วยนะครับ ความเร็วความแรงก็ขึ้นอยู่กับความปลอดภัยด้วยนะ อ่า ขี่รถเร็ว ขี่รถแรง เข้าใจว่ามัน มันไม่มีใครห้ามได้นะครับ แต่เราก็ต้องดูสถานการณ์นะ ยกได้ยกถอนได้ถอนเพื่อจะไปต่อใหม่ในตอนข้างหน้า นะ ถ้าเราจะดันเราจะเล่นกันยาวๆ เรายอมยกสักนิดนึง แล้วก็ให้ทางกันสักหน่อยหนึ่งเพื่อจะได้สนุกในการขับขี่นะครับ บางคนแบบว่า จะเอาแรงอย่างเดียวนะครับ ขับแล้วไปบังลายนะฮะไม่ยอมพอว่าเขาตันแล้วปุ๊บก็ตัวเองก็ไม่ยกให้นะครับ มันต้องยกให้นะถ้าจะเล่นบนถนนกันนะครับ รถแรงมันก็ต้องมีมิตรภาพให้กันบ้างนะครับ อ่าถ้าถ้าสมมุติว่าเอ้ยรถเขาสู้เราไม่ได้ แต่เขาพยายามที่จะไปนะครับ ถ้าเขาดื้อรั้นไปแล้วเราก็ ถ้าเราดูเราเห็นเขาว่ามันอันตราย เราก็ต้องยอมยกให้เขาไว้ให้เขาผ่านไปนะครับ แล้วเราก็ค่อยไปดันนะฮะเพราะรถเราแรงยังไง เราเหยียบเราก็ดันติดตูดอยู่แล้วครับหนีไม่พ้นหรอกครับ <laughs> นะฮะไม่ใช่ว่าจะขับเอาแต่แรงอย่างเดียวนะครับ รู้ครับว่าแรงรถแต่ละคันแรงหมดแหละครับ แต่แรงไม่ถึงไหนแค่นั้นแหละ แรงด้วยดี หรือว่าแรงด้วยแบบว่า แรงด้วยความเสียหาย อันนี้ก็ต้องคิดดูนะครับ รถผมเนี่ย รถแรงๆเนี่ยวิ่งมันมาเนี่ย ผมเห็นน่ะหลายคันอยู่ แต่เวลาไล่กันจริงๆเอากันจริงๆ ก็แป๊บเดียวก็ดูนิสัยการขับรู้แล้วนะครับ ว่า คนที่เราไปขับไปดันด้วยเนี่ยเขานิสัยแบบไหน มันจะมีแบบว่าดันไม่สนใจใครกับดันแล้วเล่นกันสนุกสนุกนะครับ นะผมว่าเล่นกันสนุกสนุกดีกว่านะครับ เพราะว่า ต่อให้ วิ่งไปคุณชนะคุณก็ไม่ได้ถ้วยหรอกครับ อาจจะเกิดความเสียหายนะครับถ้วยรางวัลมันก็ไม่ได้อะไรรถก็เสียนะครับ อ่า คนนั่งไปด้วยก็อาจจะเจ็บตัวนะครับ อ่า คนรอบข้างก็อาจจะเดือดร้อนนะฮะ กับความแรงชั่ววูบ <laughs> โอ้โหขับมาตั้งแต่วัยรุ่นนะครับ มันก็แรงได้ตอนนั้นสมัยนั้นนี่ ร้อยหกนี่ก็ถือว่าแม่งโคตรแรงแล้วอ่ะ ทุกวันนี้ครับ โอ้ยถ้ารถใครไม่ถึงสองร้อยไม่แรงหรอก <laughs> เนาะ แล้วก็มันก็ประมาณนะครับ ตอนคนเป็นวัยรุ่นเนี่ย ก็ตัวเองก็ขับรถแรงฮะ แต่พอมาแก่ตัว เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ก็ไปบ่นเด็กๆนะครับ ว่าเฮ้ย ขับอะไรวะ ขับแรงจัง เอ้ยไม่กลัวคนอื่นเขาเดือดร้อนเลยไง ทั้งๆที่ตอนตัวเองเป็นวัยรุ่นก็แนวแนวเดียวกันแหละครับ <laughs> คนที่ขับรถแรงๆ ขับรถซิ่งมาก็จะรู้นะฮะ ผมอายุแค่นี้ผมก็รู้ครับ ผมเข้าใจบรรดารถซิ่งทั้งหลายนะ แต่ก็ต้องมี limit นะครับ หลังถนนไม่เข้าใครออกใครนะครับ หลังถนนทุกวันนี้มันไม่เหมือนสมัยก่อนเนอะ สมัยก่อนนี่เป็นอะไรขึ้นมานี่ ถ้าเราหนีได้ก็ไม่มีกล้องครับ กล้องหน้ารถก็ไม่มี กล้องท้ายรถก็ไม่มี กล้องวงจรปิดข้างทางอะไร มันก็ไม่มี สบาย วิ่งหนีตำรวจกันอย่างเดียวแค่นั้นแหละ แต่ทุกวันนี้นะครับ ไปตรงไหนเขาก็เห็นนะ ทุกซอกทุกมุม ตรงนู้นก็เห็น ตรงนี้ก็เห็นนะครับ อย่าหวังนะครับว่าไม่เป็นอะไรทุกวันนี้ก็เหมือนอย่างว่าครับ ตาสับปะรด ตาสับปะรดนะครับ เยอะแยะไปหมด ตามซอกตามซอยตามหมู่บ้าน รถเราคันไม่ใช่เล็กๆนะฮะ ที่จะรถที่จะแบบว่ากดปุ่มแล้วล่องหนได้พรางตัวหนีหลบกล้องได้นะครับ เห็นทะเบียนปุ๊บประวัติก็ขึ้นถึงแล้วนะครับ โอ้ก็คุยมาตั้งนานแล้วเนี่ย ยี่สิบกว่านาที นี่ถ้าเป็นไลฟ์สดเนี่ย น่าจะไปจนถึงโคราชนะครับ <laughs> ก็ คุยไปเรื่อยๆครับ เพราะว่าคนเดียวฮะช่วงนี้ ออกจะแนวแบบว่าถึงจะบ้าแต่ว่าไม่โง่นะครับ ก็ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชมนะฮะ กับการขับรถไปบ่นไปนะครับ ขอบคุณนะครับ ขาซิ่งขาซ่า ทั้งหลายก็ขับรถด้วยความระมัดระวังนะครับ ขี่ช้าๆบ่อยๆก็ไม่ดีนะฮะขี่เร็วๆก็ล้างท่อกันบ้างนะครับเดี๋ยวท่อเดี๋ยวเวลาเจอตรวจด่านมันดำนะ ขอบคุณนะครับการติดตามรับชมรับฟังนะฮะ บ่ายโมงแล้วครับใครยังไม่ทานข้าวก็ทานข้าวแล้วครับ ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ